ตัวนี้แหละ
น้องพร้อมอยากได้ห่านลงเล่นน้ำว่า จะลงได้ไหมเอาลงไปแล้วว่ายน้ำได้ไหมครับ เอามันยืน <laughs> น้ำมันหน่อยโพดโลก
ไปเอาอีก
อ่าเหลืออีกตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
อีฉีดติดอ่ะ
<laughs> แม่มันเรียกแล้ว ไหนดูดิแม่มันอยู่ไหน <laughs>
คิวคิว
แม่มันตามมา น้องพร้อมเอามาเล่น เอาลูกห่าน ดุกดิกเด้งดึงกับนุ่มนิ่มมา พอได้ยินเสียงแม่กับเสียงลูกมันก็วิ่งตามหากันแล้ว นี่ละ ความรักความผูกพันของคำว่าพ่อกับแม่
คิว
ไปไหนแล้ว
ไปเร็ว
เดินกลับวังบ้านแล้ว ไปทางไหนไปทางไหน เราเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ด้านนี้มีไหม ยังไม่เดินมาด้านนี้ สัตว์เลี้ยงของน้องพร้อม ไม่เลี้ยงเหมือนใครมิช ไหนดูดิ เจ้าเด้งดึงตัวไหนเจ้าเด้งดึง
อืม
นี่เด้งดึงเหรอ
ไปสิไปดู
มันหน้าเหมือนกันก็เด้งดึงนุ่มนิ่ม
โอ้โคตรเปียกเลย จะเบิ้งดิล่ะ
ไอ้ดุกดิก
เอามา
น้ำมานิดเดียว
ที่ถือให้
เดี๋ยวพ่อไปเติมน้ำให้ก่อน
เอามาเดี๋ยวถือ